เราจะออกกำลังกายแบบไหนแบบแอโรบิกแบบ Dynamic Resistance หรือว่า Isometric Resistance เองก็ตามเนี่ยมันช่วยลดความดันได้หมดแต่เราก็ต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอในที่นี้เขาใช้เวลาประมาณ3เดือนนะแล้วก็ถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็คือปรับเปลี่ยนในเรื่องของอาหารการกินในคนที่ความดันสูงต้องเลี่ยงเกลือโซเดียมคลอไรด์เนี่ย กายเพื่อลดความดันให้ทำแบบนี้นะคะให้พวกเรารู้ไว้ก่อนเลยนะว่าในการออกกำลังกายมันมีผลช่วยลดความดันลงได้ทั้งค่าบนและค่าล่างทีนี้ประเด็นก็คือว่าถ้าเปรียบเทียบกันหมายถึงว่าในคนที่ช่วงอายุเดียวกันไลฟ์สไตล์เหมือนกันกินอาหารแบบใกล้เคียงกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะมีงานแบบที่เขาเป็นการทดลองงานวิจัยนะคะแล้วเขาก็เอากลุ่มทดลองมาออกกำลังกาย3ครั้งต่อสัปดาห์นะเขาพบว่าความดันค่าบนเนี่ยมันก็ลดลงมาจาก143เหลือ132ความดันค่าล่างจาก96ก็จะลดลงมาเหลือ87อันนี้ออกกำลังกายแค่สัปดาห์ละ3ครั้งเองนะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ออกกำลังกายได้5ครั้งเป็นอย่างน้อยในสัปดาห์นะสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะ Amazing มากเลยนะคะก็คือมันลดลงเหลือ127จ้ะอันนี้คือไม่ต้องกินยาแล้วนะส่วนค่าล่างจาก96ลงมา3ครั้งก็จะเหลือ87ใช่ไหมถ้าออกกำลังกายสัปดาห์ละ5ครั้งก็จะเหลือ85เห็นไหมว่ายิ่งถ้าเกิดว่าดูแลอย่างอื่นไปด้วยนะคะเรื่องอาหารการกินลดความเครียดอะไรใดๆมันก็จะยิ่งดีกว่านี้แต่นี่เขาทดลองแค่ในเรื่องของการออกกำลังกายไงนะคะทีนี้เราก็มาดูว่าออกกำลังกายแบบไหนที่จะช่วยลดความดันลงได้วันนี้เราจะพูดถึงการออกกำลังกาย3แบบแบบที่1ออกกำลังกายแบบแอโรบิกช่วยลดความดันได้นะคะแบบที่2ก็คือแบบ Dynamic Resistance เป็นเรื่องของการออกแรงต้านอย่างเช่นยางยืดก็ได้หรือยกน้ำหนักยก weight ก็ได้หรือ body weight อะไรอย่างเงี้ยอะไรที่มันเป็นแรงต้านนะคะแล้วอันที่3เขาเรียก isometric resistance คือ resistance มี2แบบสมมติว่าอันนี้เป็น weight dynamic ก็คือขยับแต่ถ้าเกิดว่า isometric ก็คือค้างไว้แต่น้ำหนักต้องเยอะนะอันนี้เขาเรียก isometric resistance ซึ่งการออกกำลังกาย3แบบนี้ทำไม่เหมือนกันนะแต่ให้ผลในเรื่องของการลดความดันได้แต่ลดได้มากน้อยก็แตกต่างกันด้วยมาฟังอย่างแรก aerobic exercise วิธีการออกกำลังกายแบบแอโรบิกเช่นเดินวิ่งปั่นจักรยานว่ายน้ำ elliptical เต้นแอโรบิกถ้าเราทำ 90-150 นาทีต่อสัปดาห์นะมันถึงจะแบบว่าช่วยลดน้ำหนักช่วยคุมหุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะมีผลต่อในเรื่องของน้ำตาลในเลือดอะไรเงี้ยแต่เรื่องความดันไม่ใช่จ้ะเรื่องความดันเขาแบบเส้นเลือดเขาช่วยเราก็คือออกกำลังกายแบบ 90-150 นาทีต่อสัปดาห์ก็มีผลลดความดันตัวบนได้ถึง 5-8 มิลลิเมตรประหลอดแล้วนะจ๊ะอันนี้คือจากการออกกำลังกายแบบ aerobic exercise เป็นการออกกำลังกายที่ทำให้หัวใจเต้นอยู่ในจังหวะที่เร็วประมาณ 120-130 ครั้งต่อนาทีแล้วก็สม่ำเสมอนะพวกเราวันละ 20-30 นาทีก็จะมีผลลดความดันนะคะต่อมา 2 Dynamic Resistance ก็คือการออกกำลังกายแบบยกเวทเคลื่อนไหวเอาง่ายๆ ที่มันเป็นการใช้แรงต้าน อย่างเช่น ยกน้ำหนักวิดพื้น squat ไอเนี้ยเขาเรียก Dynamic Exercise วิธีการในการออกก็คือเหมือนกันเป็นในลักษณะ moderate exercise ก็คืออาจจะไม่ได้ใช้แรงที่หนักที่สุด คือมันไม่ได้แบบใช้แรงจนหมดน่ะเซตหนึ่งก็ประมาณ 8-12 ครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่แบบออก 1 เซตแล้วหมดแรงเลยไม่ใช่ มันจะใช้แรงประมาณ 50-80% ของที่แรงสูงสุดที่เราใช้อะเพราะฉะนั้นมันจะไม่หมดแรงนั่นก็ 1 เซตเนี่ยเราก็จะใช้ประมาณ 8-12 ครั้งต่อ 1 ท่า แล้วทีเนี้ยวิธีการในการที่จะลดความดันนะ แบบ dynamic จะต้องใช้ 6 ท่า เช่นอะไรบ้าง วิดพื้น 10 ที chest press ยกเหล็กหรือ shoulder press ก็ได้ก็ยกขึ้นข้างบนเลยอย่างเงี้ยนะคะ 10 ที อันนี้ก็ 1 ท่า 1 เซตเหมือนกัน แล้วก็ squat 10 ทีอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็แล้วแต่พวกเราไปดีไซน์นะคะว่าแบบเราอยากจะออกแรงต้านกล้ามเนื้อมัดไหน แต่ละท่าจะต้องใช้ 3 เซต เพราะฉะนั้น 10 ทีของการยกคือ 1 เซต เปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆทำ3รอบ ซึ่งข้อดีของ Dynamic Resistance ก็อย่างที่เรารู้กันว่ามันช่วยสร้างกล้ามเนื้อนะ เพราะฉะนั้นอย่างคนที่เป็นทั้งความดันและเบาหวานอะไรอย่างเงี้ย การสร้างกล้ามเนื้อนี่คือเป็นอะไรที่แบบโบนัส 2 ชั้น มันสร้างกล้ามเนื้อแปลว่าเราก็จะควบคุมระดับน้ำตาลได้ดี เพราะว่ามันมีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นมันเก็บน้ำตาลได้เยอะขึ้นไงเบาหวานก็จะได้กำไรเรื่องนี้ด้วย คนที่ลดความอ้วนก็จะลดเรื่องของ insulin resistance ไปด้วยเลยนะ ในขณะที่แบบความดันก็ลงนะคะ แต่ทีนี้เรามาดูเรื่องความดันถ้าในแง่ของความดันมันลดลงเยอะไหมนะสำหรับในเรื่องของการออกกำลังกายแบบ Dynamic Resistance เขาพบว่าความดันตัวบนมันจะลงประมาณ 4 มิลลิเมตรประหลอดก็คือน้อยกว่าแอโรบิกเนาะความดันตัวล่างลง 2 มิลลิเมตรประหลอด ทีนี้มันมีอีกอันหนึ่งที่พูดค้างไว้ก็คือเรื่องของ isometric resistance isometric ก็คือการค้างท่า ยกตัวอย่างอย่าง plank 10 วิisometric resistance วิธีการออกแน่นอนว่ามันก็ต้องแตกต่าง ระยะเวลาที่ใช้ก็ต้องต่าง ยกตัวอย่าง hand grip hand grip ก็คือมันจะมีไอตัวเครื่องบีบที่ออกกำลังกายนิ้วมือพวกเราเขาให้ทำ4ครั้ง ครั้งละ 2 นาที ปล่อย 1 นาทีทำทั้งหมด 4 รอบ สัปดาห์หนึ่งทำ3ครั้ง เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเกิดว่าจะให้ได้ประโยชน์กับกล้ามเนื้อมัดใหญ่ก็คือ plank นั่นแหละดีที่สุดเลย มันจะทำให้แกนกลางลำตัวแข็งแรง และจะช่วยเรื่องการทรงตัวด้วย ก็ทำสัก 4 ครั้งนะสัปดาห์หนึ่งทำ3วันทำต่อเนื่องไปสักประมาณ 8-10 สัปดาห์ทำวันเว้นวันน่ะก็ทำทั้งหมด 4 รอบต่อวัน ทีนี้มันจะช่วยลดความดันค่าบนลดได้ 5 มิลลิเมตรประหลอด ค่าล่างจะลดได้ 4 มิลลิเมตรประหลอด อันนี้ก็คือเป็นค่าเฉลี่ยนะพวกเรา มันไม่ได้ว่าจะเป๊ะๆแบบนี้ในทุกๆคน เพราะฉะนั้นก็คืออันนี้เป็นงานที่เขาแบบวิจัยมานะคะ สรุปก็คือไม่ว่าเราจะออกกำลังกายแบบไหนแบบแอโรบิกแบบ Dynamic Resistance หรือว่า Isometric Resistance เองก็ตามเนี่ย มันช่วยลดความดันได้หมด แต่เราก็ต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอ ในที่นี้เขาใช้เวลาประมาณ 3 เดือนนะแล้วก็ถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็คือปรับเปลี่ยนในเรื่องของอาหารการกินในคนที่ความดันสูง ต้องเลี่ยงเกลือโซเดียมคลอไรด์เนี่ยตัวคลอไรด์มันจะทำให้แบบความดันมันขึ้น เปลี่ยนไปใช้เป็นเกลือโพแทสเซียมนะคะ เกลือแมกนีเซียมก็ดีนะจะช่วยทำให้แบบความดันลงมา เพราะว่ามันจะคลายกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อของหลอดเลือด โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันกับหมอศรินทุกวันจันทร์อังคารศุกร์บ๊ายบายค่ะ